ก็กราบ อ้าว กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนนะฮะ เอา วันนี้อยู่กับณัติภูมิพิมพ์อีกแล้วนะครับ ในเกม เกมอะไร เกมเอก้าอีกเช่นอ๋อ และนี่คือวิธีการกินจุด อ้าว น้องเขากินเสย โอ้ย มันใช่เรื่องไหม อุ๊ย สวัสดีครับผมเอง อือหือดวงจันทร์ดวงจันทร์ลอยผ่านหน้า เออ <sighs> มันใช่เรื่องไหมที่เกิดมาไม่ถึงสิบวินาทีแล้วตายเนี่ย ไอ้ตุ๊กแก อ้าว เอา หัวร้อนแล้ว เน็ตก็โคตรช้า ดูดูมันไปนู่นแล้วเห็นไหม เรายังอยู่นี่อยู่เลย ไปสิ นั่นนั่นนั่น The Flash มาเลยนะจังหวะนี้ เอ้ย เน็ตช้า อุ้ยอุ้ยอ้าวอ้าว อย่านะมึง ไปเลยนะมึง ไปสิ เอาเน็ตช้าอีก อ่า อืม เออ บ้าเฮ้ย เน็ตช้าจัง โอ้อ้าว ไปให้เขาแหลกเฉยเลย อ่ะ เน็ตเริ่มดีขึ้นแล้วนะ อ้าว ตัวหาย อ้าว มาต่อกันเลยนะ อุ๊ย เอาละสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย